สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมาเจอกับ Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงน้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะจ๊ะน้อปูนาก็สบายดีจ้าอยู่ดีมีแห้งกันคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ปูนาจะมาเว้าถึงเรื่องนะคะมี เอฟ ซี ถามปูนามาว่า มาอยู่เมืองนอกนี่เคยเจอฝรั่ง ข่มเหงไหมเคยเจอฝรั่งรังเกียจมีปฏิกิริยาดูถูกเหยียดหยามเราไหม บังเอิญนะคะปูนาคือปูนาไปมาหลายๆประเทศนะคะ เท่าที่ปูนาไปเจอมานะส่วนมากนะพี่น้องจ๋าฝรั่งปูนาจะไม่ค่อยโดนฝรั่งมาข่มเหงมาดูถูกหรือว่าข่มเหงเรานะส่วนมากที่ปูนาเจอฝรั่งเขาอยากจะมาเป็นเพื่อนกับเราอยากจะมา อ่า อ่าพูดคุยกับเราอยากจะคือเขาดีนะส่วนมากคนที่ข่มเหงส่วนมากจะเป็น คนต่างชาติคล้ายๆกับแบบคนเอเชียเราด้วยกันหรือว่าคนไทยด้วยกันมากกว่าแต่ถ้าฝรั่งเนี่ย ปูนาจะไม่ค่อยเจอนะส่วนมากฝรั่งเขาที่ปูนาเจอมานะทำงานกับฝรั่งมานะคะ คือมันก็มันก็มีทุกที่แหละการที่แบบว่าดูถูกเหยียดหยามหรือว่าการที่ เวลาเห็นคนอื่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีการมองแบบมองเหยียดหยามไม่ใช่ว่าแต่ฝรั่งนะคนไทยเราก็เป็นนะคะ เอายกตัวอย่างนะ สมมุติว่า เราได้งานใหม่ๆเนี่ยไปหมายถึงว่าเราไปสมัครงานเราได้งานทำหรือว่าใหม่ๆเนี่ยเราไปทำงานเราเข้าไปทำงานใหม่ๆเวลาเราเดินเข้าไปที่ทำงานเนี่ยเราก็ต้องมองเราก็ต้องเจอคนมองเราแบบ มันก็ต้องมีสายตานะ มันก็ต้องมีไม่ว่าคนไทยหรือฝรั่งเนาะเขาก็จะมองแบบสายตาบางคนก็เหยียดหยามจะทำได้หรือหน้าตาอย่างนี้สวย สวยแค่สวยแต่ว่าสมองจะมีหรือเปล่ามันก็มีทั้งนั้นแหละเนาะไอการคำว่าไอการการมอง มองเหยียดหยามหรือว่าการดูถูกนี่มันก็มีทุกชาติไม่ใช่แต่ฝรั่งนะคะฉะนั้นนะคะอย่าว่าฝรั่งเขาอ่า อ่า แบบว่าโดนฝรั่งข่มเหงอะไรมันก็ไม่มันก็มีทุกชาตินะไอ้ตามพูดถึงการข่มเหงหรือการเหยียดหยามเอายกยกถือยกไอ เอาตัวอย่างนะสำหรับคนบ้านนอกเราเนี่ยหรือว่า เอาแบบ ใกล้ตัวเนี่ยหมายถึงว่า โอเคบ้านนี้ได้ลูกสะใภ้แม่นบ่ได้ลูกสะใภ้ได้ลูกเขยเนี่ย ย้ายมาอยู่ในในบ้านกับเราเนี่ยเวลาเขาย้ายมาอยู่ใหม่ๆคนเขาก็เริ่มมองโอ้ยมาเป็นลูกเขยบ้านนี้สิรอดบ่น้อหรือว่ามาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้สิรอดคน บ่ว่าคนไหนก็ต้องมีการมองไว้ก่อนตราหน้าไว้ก่อนเออจะ เข้ากันได้บ่ก็สิเป็นจังซี่พี่น้องบ่แม่นแต่ว่าแต่ฝรั่งนะคะสังคมที่ไหนๆขึ้นว่ามนุษย์ขี้เหม็นเนี่ยมันก็มีการดูถูกหรือการเหยียดหยามหรือการข่มเหงกันทุกที่นะคะไม่ใช่แต่ฝรั่งนะคะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า เอฟ ซี ปูนาถามปูนามาว่าเออ พี่ปูนามาอยู่เมืองนอกเนี่ยพี่ปูนา โดนฝรั่งข่มเหงบ่ค่ะ ไอ้เรื่องข่มเหงตามที่บอกนะคะมีทุกเชื้อชาติทุกภาษาไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณก็โดนทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าคนไทยคนอะไรก็ตามเนาะ ส่วนมากที่ปูนามามาทำงานอยู่กับฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาจะสอนให้เราดีนะเขาจะสอนแบบถ้าเราทำอะไรไม่ถูกทำอะไรที่แบบไม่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 ได้อย่างที่เขา อ่าบอกเราเขาก็จะบอกเราอีกเขาก็จะสอนเราอีกคนทำอย่างนี้อย่างนี้นะเท่าที่ปูนาไปทำงานกับฝรั่งมา ยี่สิบกว่าปีนะคะเท่าที่ปูนามาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกยี่สิบกว่าปีนะเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย การทำงานกับฝรั่งปูนาว่า รู้สึกจะ สบายใจกว่าทำงานกับคนไทยนะอันนี้ตรงๆนะคนไทยเขาไม่สอนคุณนะคะคุณเขาสอนคุณแค่ครั้งเดียวคุณจะจำหรือไม่จำคุณถ้าคุณไม่จำคุณก็โดนด่านะคะแต่ฝรั่งเนี่ย เขาจะสอนเรา แล้วก็หลังจากที่เขาสอนเรา ใหม่ๆเราก็ทำผิดเขาก็จะบอกเราอีกว่าเออควรทำอย่างนี้อย่างนี้หลังจากที่เราเริ่มรู้งานรู้การเขาก็จะปล่อยนะคะเขาจะไม่ค่อยมา มา มาแบบยืนหรือว่ามามาสังเกตอะไรมากมายเรานะเท่าที่ปูนาทำงานกับฝรั่งมานะคะ คือการที่ การที่คนเขา ดูถูกเหยียดหยามเราเนี่ย ตามที่บอกนะมันก็มีทุกเชื้อชาตินะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้เราไงว่าเราเนี่ย อ่ามันก็ต้องมีนั่นแหละคือเขาเห็นเราเขาไม่เขาไม่รู้ไงว่าเราอ่า เป็นคนแบบไหนนะเขาก็จะมองทางนั้นเขาก็จะมองดูถูกเหยียดหยามฉะนั้นนะคะการที่เรามาอยู่ในสังคมฝรั่งหรือมาทำงานของฝรั่งเนี่ย เราก็พยายาม พูดกับเขา ศึกษาเรียนรู้เรื่องภาษากับเขาแล้วก็พยายามศึกษาว่าเพื่อนร่วมงานคุณน่ะหรือคุณที่คุณรู้จักน่ะเขาชอบอะไรโดยเฉพาะยกตัวอย่างนะคะ คือคนอเมริกันเนี่ยเขาชอบเขาชอบกีฬาฟุตบอลหรือว่าชอบบาสเกตบอลหรือว่า อชอบไอ พวก กีฬาอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเราเราก็ต้องสอบถามว่าเออเขา เขาชอบอะไร เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาชอบฟุตบอลเราก็ต้องศึกษาศึกษา สิ่งที่คนที่เราทำงานอยู่ด้วยหรือว่าคนที่เราคบอยู่นั้นด้วยศึกษาว่าเขาชอบนี้เราก็ไปศึกษาสิเราจะได้พูดกับเขารู้เรื่องและพูดไปในเรื่องเดียวกันไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้แบบว่า พยายามปรับตัวเองเราต้องปรับตัวเองนะคะเราต้องปรับปรุงปรับปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมเขาให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานนะคะว่าไม่ใช่ว่าเออเพื่อนเพื่อนร่วมงานเขาชอบดูหนังหนังเรื่องโน้นเรื่องนี้เขาก็พูดเรื่องหนังไอ้เรานี่ไม่รู้เรื่องก็เพราะเราไม่ได้ติดตามหนังหรือว่าเราไม่ได้ติดตามกีฬาอะไรเขาพูดอะไรเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเราก็อยู่นอกเราอยู่นอกนอกนอกสังคมเขาเลย มันก็เข้ากับเขาไม่ได้ฉะนั้นนะคะ การที่ เรามาอยู่เมืองฝรั่งถ้าเราเราอยากจะเข้ากับเขาให้ได้เราก็พยายามศึกษา สิ่งที่ เพื่อนร่วมงานเราชอบทำอะไรชอบดูอะไรเราก็พยายามศึกษาสิ่งนั้นๆเวลาพูดเราจะได้พูดเรื่องเดียวกันกับเขาไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไรมาเราไม่รู้เรื่องเราไม่ใส่ใจมันก็กลายเป็นเราไม่ได้ มีความ สนใจในในในที่จะ ออกความคิดเห็นมันก็กลายเป็นว่าเขาจะดูถูกเหยียดหยามเรามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้ก็มีส่วนนะฉะนั้นนะคะ ใหม่ๆเขาอาจจะมองเราเอออีนี่มันจะได้เหรอไอ้นั่นมันจะทำได้เหรอดูท่าทางมันไม่น่าจะได้เขาไม่รู้เราไงใหม่ๆมันก็เป็นทุกคนแหละทุกชาติก็ตามที่บอกนะแม้แม้แต่สังคมบ้านนอกที่ได้ลูกเขยลูกสะใภ้ใหม่ๆชาวบ้านเขาก็มองแล้วว่าเออโอ้มันจะไปรอดแล้วมันจะเข้ากันได้เลยมันก็มีกันทั้งนั้นแหละค่ะฉะนั้นนะคะสังคมฝรั่งก็เหมือนกันเราก็ต้องพยายาม ทำตัวเรา ให้เขาเห็นว่าเรา มีกึ๋นเรามีความรู้เราสามารถทำได้เราสามารถ พูด เรื่องที่คุณพูดเราก็สามารถพูดกับคุณได้ว่า เรื่อง ต่างๆในโลกใบนี้หรืออะไรที่เกิดขึ้นหรืออะไรที่คุณชอบฉันก็สามารถคุยกับคุณ ได้เป็นเป็น เป็นเรื่องเดียวกันได้ไม่ใช่ว่าเออเขาฝรั่งนะเพื่อนร่วมงานเขาเออวันนี้เขา ไปดูฟุตบอลมานะเขาก็จะพูดเรื่องฟุตบอลฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย อ่าเขาจะพูดว่าฟุตบอลทีมโน้นทีมนี้เอ่อ คอไอไออะไรเขาก็จะพูดว่าชื่อคนโน้นคนนี้นักฟุตบอลคนโน้นดูอย่างนี้อย่างนี้ทีมโน้นทีมนี้เก่งอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ได้สนใจเรื่องฟุตบอลเราก็กลายเป็นคนนอกโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันก็เลยกลายเป็นสังคมที่ว่าเออเราเป็นส่วนนอกไงเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องกับเขาเลยฉะนั้นนะคะ อย่าไปมองว่าอ่า โอ้ยมาทำงานกับฝรั่งหรือว่ากับพวกฝรั่งนี่ชอบดูถูกเหยียดหยามเรามันมันก็เป็นทุกชาตินะคะไม่ใช่ว่าแต่ชาติชาติ ฝรั่งนะคะทุกคนนะคะมาใหม่ๆการเข้ามาอยู่ในสังคมเขาใหม่ๆหรือว่าการเข้ามาทำงานร่วมกับสังคมใหม่ๆเราก็จะโดนมองอยู่แล้วโดนมองโดนเหยียบโดนย่ำอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนใหม่ฉะนั้นเราต้องแสดงตัวให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้โง่เราต้อง ศึกษาว่าสิ่งไหนที่ เขาชอบทำสิ่งไหนที่เขาชอบอพูดถึงเราก็พยายามไปศึกษา เพื่อเราจะได้พูดในเรื่องเดียวกันกับเขาให้มันเป็น แนวทางเดียวกันเราจะได้ไม่แบบไม่ตกเทรนหมายถึงว่าเราจะไม่ได้ไปอยู่นอกสายตาฉะนั้นนะคะปูนาเท่าที่ปูนาทำงานมากับเพื่อนร่วมงานฝรั่งเนี่ย ปูนาไม่ ไม่เจอนะไม่เจอฝรั่งดูถูกเหยียดหยามเราส่วนมากคนที่ดูถูกจะเป็นคนไทยด้วยกันมากกว่านะเท่าที่เอาความรู้สึกหรือประสบการณ์ของตัวเองของปูนานะ เท่าที่เห็นนะคะส่วนมากที่ถูกข่มเหงหรือว่าถูกดูถูกเหยียดหยามหรือว่าถูกรังแบบมองแบบว่าเรา เหมือน เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรส่วนมากคนไทยนะคนไทยจะมองกันแบบนี้ส่วนถ้าจะเจอคนไทยมองเราแต่ปูนาจะไม่ค่อยเจอฝรั่งนะคะมองส่วนมากฝรั่งเนี่ยเขาที่ปูนาหลายๆประเทศนะส่วนมากนี่ปูนาจะเข้ากับฝรั่งได้ดีมากกว่าคนไทยนะคะเพราะว่า ฝรั่งเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราเขาอยากจะคุยกับเราเขาอยากจะ ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรไปทำงานใหม่ๆถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเราถามเขาเขาจะสอนให้เรานะเขาจะสอนให้เราจนแบบ เราเข้าใจแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะปล่อยเราทำงานโดยที่เขาไม่ได้มากดขี่หรือบังคับเราก็ทำตามหน้าที่เราไปถึงที่ทำงานเราก็ทำตามหน้าที่ว่าเออหน้าที่เราควรทำแต่สำหรับคนไทยไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเหมือนร้านอาหารเนี่ยเขาสอนคุณครั้งครั้งเดียวถ้าคุณจำไม่ได้นี่คุณโดนด่านะคะไม่งั้นคุณก็โดนปาด้วยมีไอ้ด้วยไอ้เนื้อนะคะดูเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อกุ้งนะคะคุณโดนด่านะคะเขาจะบอกว่าสอนเราไม่รู้จำรู้จักจำเหรอเนี่ยเขาจะไม่บอกคุณล่ำลี่ล่ำไรเหมือนฝรั่งนะคะฉะนั้น ถ้าจะให้ปูนาเลือกทำงานนะคะ ปูนาเลือกทำงานกับคนฝรั่งดีกว่าสบายใจกว่าและทำงานเป็นกฎเป็นระเบียบและทำงานมี มีเวลาเข้าออกแบบ ตาม ตามตามกฎนะไม่ใช่ว่าไม่เหมือนคนไทยเราทำงานจนไปทำงานร้านอาหารนี่โอ้โห ทำงานแบบยันเช้ายันดึกอะไรอย่างเงี้ยมันคือทำงานไม่ไม่เป็นระบบคือไม่ทำงานแบบว่า เห็นใจกันนะคือแบบโอ้ทำไปให้เห็นใจไม่ได้นะฝรั่งนี่แต่ถ้าเลิกก็คือเลิกนะคะแต่ถ้าจะทำต่อนี่คุณต้องจ่าย overtime นะคะเท่าที่ปูนาฉะนั้นปูนาถึงอยากจะบอกนะคะฝรั่ง เขาไม่ได้ เหยียดหยาม อาจจะมีส่วนน้อยที่บางคนเจอแต่ปูนาบอกตัวเองในในตัวเองปูนาจะไม่ค่อยเจอไม่ไม่ค่อยเจอนะคะตามที่บอกนะส่วนมากคนที่ดูถูกเหยียดหยามหรือคนเหงเราเนี่ยจะเป็นคนไทยซะมากกว่านะคะฉะนั้นนะคะก็อยากจะบอก เอฟ ซี นะคะการมาเมืองนอกไม่ต้องไปกลัวนะคะถึงเราจะเป็นคนใหม่นะคะมาอยู่ในสังคมใหม่ๆมาอยู่วัฒนธรรมใหม่ๆเราพยายามเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเขาแล้วเขาจะ ยอมรับในตัวเรานะคะ ทุกคนเราไม่ว่าสังคมอะไรตามที่ปูนาบอกมันก็มีการมองเหยียดหยามมองดูถูกเราอยู่แล้วนะคะไม่ว่าสังคมไทยหรือว่าสังคมฝรั่งนะคะฉะนั้น เรามันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเขาได้หรือเปล่าพยายามเรียนรู้สิ่งที่เขาชอบพยายามเราจะได้พูดในสิ่งเดียวกันที่เขาพูดไม่ใช่ว่าอยู่นอกสายตาไม่ใช่ว่าเขาพูดเขาพูดเรื่องหนังเรื่องกีฬาหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆเราไม่ได้ศึกษาเราก็จะกลายเป็นสังคมโลกภายนอกไม่ได้ไม่ได้มีความ สำคัญในสายตาของของเขานะคะฉะนั้นเราพยายามอยู่ใน พยายามแสดงตัวเองให้เขาเห็นว่าเรา มีเก่งเรามีคุณภาพเราสามารถทำได้ไม่ใช่ว่า เราเรา จะทำไม่ได้เราต้องแสดงออกมาให้เขาเห็นว่าเออฉันก็ทำได้นะฉันไม่ใช่คนที่แบบเหมือนเธอมองฉันนะฉันเป็นคนที่ คุณทำได้ฉันก็ทำได้อะไรอย่างนี้ฉะนั้นนะคะอย่าไปกลัวนะคะการเข้ากับสังคมมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะกล้าหรือเปล่ากล้าแสดงออกไหมนะคะพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกพูดไปเถอะพูดไม่ถูกแล้วก็จะบอกเราเองไม่ต้องไปกลัวพูดออกมาถ้าคุณไม่ยอมพูดเมื่อไหร่คุณจะกล้าที่จะพูดกับฝรั่งนะคะอย่าไปกลัวอุ้ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่กลัวกลัวเขา หัวเราะเอาเขาไม่หัวเราะนะคะฝรั่งเขาจะบอกคุณนะพูดไม่ถูกเขาก็จะบอกนะคะ ไม่ใช่คนไทยนะคะเราพูดฝรั่งภาษาอังกฤษไม่ถูกเนี่ยฝรั่งคนไทยหัวเราะแต่ฝรั่งเขาไม่หัวเราะเขาจะเขาจะเห็นว่าเราเป็นอะไรที่น่ารักอีกต่างหากเขาจะมองเราเออน่ารักดีเป็นภาษาแบบฟังแล้วมันน่ารักก็เหมือนเราฟังคนฝรั่งพูดภาษาไทยเออพูดน่ารักดีมันก็เหมือนกันฉะนั้นอย่าไปกลัวนะคะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเข้ากับเขาให้ได้นะคะฝรั่งนะคะเขาไม่ไม่ได้ใช่ว่ามันก็มีทุกคนแหละทั้งคนดีคนเลวนะคะแต่มันอยู่ที่ตัวเราเราจะปรับตัวเราจะพยายามแสดงตัวเองให้เขาเห็นหรือเปล่าว่าเราเก่งพอเราทำได้พอนะคะอันนี้นะคะก็ฝากนะคะคนที่จะเดินทางมาเมืองนอกนะคะไม่ต้องกลัวนะคะฝรั่งก็เหมือนคนกับเราเราก็เป็นคนเขาอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้นะคะก็เป็นกำลังใจนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปูนาฝากนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปูนานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคนะคะ ฝากแชร์แชร์แชร์เยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองและดูแลคนรอบข้าง Take care yourself and uh, take care each other เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ